แม่เหมียว แม่ แม่เหมียวเก่งจังเลยแม่เหมียวรับ พัสดุไว้ให้หลวงปู่ด้วยครับวันนี้มีพัสดุส่งถึงหลวงปู่ สอง กล่องด้วยกันเนาะสองกล่องด้วยกันครับ กล่องนี้จากคุณโยมวรดาเชี่ยวสกุลวังทองหลางกรุงเทพ ซึ่งคุณโยมวรดาก็ส่งให้น้องๆเหมียวได้กินกันทุกๆวันพุธเนาะเป็นอาหารน้องๆเหมียว และอีกกล่องหนึ่งเป็นส่งมาจากคุณโยมสมบุญกระจ่างรูปเป็นกาแฟ เครื่องดื่มสำหรับหลวงปู่เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ คุณโยมวรดาเชื้อสกุล วังทองหลางพร้อมครอบครัวญาติมิตรพบกับความสุขความเจริญและคุณโยมสมบูรณ์กระจ่างรูป จงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุ ครับเป็นอาหารน้องเหมียวจากคุณโยมวัดดาเชื้อสกุลเนาะแล้วก็เป็นกาแฟสำหรับหลวงปู่กาแฟดำนะสำหรับหลวงปู่ก็ขออนุโมทนาสาธุจากคุณโยมสมบูรณ์กระจ่างรูปเนาะก็ขออนุโมทนากับ ศรัทธาญาติธรรมที่ ทั้งสองท่านนี้นะที่ส่งมาให้หลวงปู่ได้ ได้ ในโอกาสนี้นะขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเธอซึ่งหลวงปู่ได้ออกไปข้างนอกไปทำภารกิจด้านนอกนะกำลังกลับมาเนาะ น้องน้ำเหมียวได้รับไว้ให้หลวงปู่ก็เลยถือโอกาส ทำคลิปนี้อนุโมทนาบุญกับ ทั้งสองเจ้าภาพนี้เลยเนาะขออนุโมทนาสาธุ มีเมียก็ เรารับไว้ให้หลวงปู่ด้วยอนุโมทนาสาธุ <laughs> สาธุสาธุ